เอาเร็วเร็วเร็ว เออเร็วประลองฝีมือมาเร็ว ประลองฝีมือประลองฝีมือไปเร็ว ไหน ขายแกงขายแกง
ถอยหลังไปอีกลูก
เออ
มาแตงโมเร็ว
ไป แตงโมเอ้ย
ตี
โอ
เฮ้ย้
เต็มเลย ศึกศึกฟุตบอลครับศึกฟุตบอล นี่ ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
แตงโมตีเอาดิตีเหมือน
ไปไป
อุ้ย
อืม นี่ว้าวมงเลยอ่ะน้องเบลอ่ะ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นลูก
เออ เอานั่นไงรับได้นะ
ไม่ต่อหนูเลย
เอา มาหาป้าหาป้า
เอาตามหนูด้วย
โอ้ย
ตี
เออ
เอองั้นแหละ
เก่งเก่ง
เว้ย
นี
เออ่
เบลเหนื่อยยัง ไม่เหนื่อยเล่นต่อ เก่งมาก
หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่มาเลยโอ้ย
เฮ้ย เอาป๊าป๊าป๊าเตะเลยเออ
โมรับ เออ
นี่ความสนุกสนานของเด็กน้องเบลล่า ครับ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เอาก็ให้แล้วเมื่อกี้มันเด้งไปก่อน
อืม เฮ้ย เฮ้ยผิดอ่ะเอาไหม เออ
เอา
เก่งมาก อ่าโอเค
เออ